สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ่อครับ ทีมงานสายขาวสอกินเกียงคือครับมื้อนี้มาสองคนกับเบาไก่มาใส่หนูครับพี่ได้หอดยามพระมาครับพี่น้อง ใส่ยามพระมาเลยกลับเล็กอีกเช่นเคยแล้วครับ เราลุ้นกันครับว่า สิพ่อไม้บ่นี่ย่างหาอยู่ครับนี่
นี่ครับผม
ไม้ ห้อยมันอั่นหัวอยู่ครับพี่น้อง ห้อยมันแลนใหม่ๆอยู่ครับไม่ใส่เบิ่งคนละหลังสองหลังมันสิคือบ่หาทางมันอยู่ครับ ทางไหนไม้ดี
รับครับเดี๋ยว ผมว่ามันคิดหลายอยู่เลย
พี่น้องควายมัน เป็นเต็มๆอยู่ครับ ใส่อยู่รอบ้านครับมื้อนี้ แต่ว่า จักมันสิแล่นทางใดเนาะ ใหม่ๆอยู่ครับนี่เบาลังไว้ใส่นี่แล้วครับลังหนึ่งนี่ นี่ครับ ผมใส่ดักปากหูเลยครับลังหนึ่ง หูสิถือเบาไก่เอารถใส่ใบไก่
หาอยู่ครับลองหามัน หามันสร้างเลยว่าสร้างมันขึ้นหน่อย
ที่ได้ทางนี้
ทางหน่อยวะมันหน่อยวะ
มีทางนั้นงามกว่าหมู่
นี่อีเรียนท่านวะ
จักแล้ว
นี่ละ
ประชันกันครับ ของเบาไก่อยู่นี่
ตัวนั้น ครับตั้งผลครับ
ของผมอยู่นี่ครับนี่ เราลุ้นกันมั้งครับเบาไก่ใส่บ่วงดีด
ใส่บ่วงแล้วครับยังไม่ได้ใส่กับ
มันกระเด้า ยายแสนบ่มีบ่
นี่ทายเขาน่ากินเลย
โอ้เพิ่นเตรียมของบ่ดีมาเฮ็ดบ่วงอย่างนี้ครับ
บ่วงนี่ก็หนูเด้เนี่ยมัน
อย่าใส่ใหญ่ติล่ะ
ว้า
โอ้เพิ่นเอาของบ่ดีเป็นมาตรฐานครับ
ครับล้มหัวนี่เลย อย่างแต่ว่า ลวดแล้วครับหนูนี่
เอาลังใส่กับเด็กครับ สั่นกัน คือสิฟ้าวทั้งสอง ครับเอาไก่มันใส่
จากไร
พี่น้องรอลุ้นกันมั้งครับมื้อเช้าพูดแล้วครับ ไปโอ้ยังงามเลยครับนี่ พี่น้องเอ้ยนี่ มันแลนใหม่ๆอยู่ นี่ครับ ไปครับ เราลังห้ามองใส่อยู่ ไอ้ถัง บ่มีถัง คือบ่มีทางวะ ไว้ใหม่ๆอยู่นี่ว่ามันกล้วยใหม่ๆอยู่นี่ อยู่ นี่ที่ทาง บวงหลวงพอดีวะ โอ้นี่บ่ลังอีใส่นี้แล้วครับ นี่ครับเป็นแปดเลยทางห้อยกัดใหม่ๆอยู่นี่ครับ เดี๋ยวบ่ลังอีใส่นี้ละ อืม นะครับเบาลังขอตัวใส่ก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวไทยบ้าง ครับผมใส่หมองนี้ลังหนึ่งหนาขวยเลยครับหนาหูครับนี่ลังหนึ่งครับ นี่ลังหนึ่ง เบาใกล้ใส่ใส่
ครับผมดักนี่ละเตี้ยวนี่ละ
ครับประชันก็เบาใกล้เลยครับมือนี้ มือนี้มาสองคนครับประชันเลย ใกล้ใส่นั่นลังหนึ่งเพิ่นว่า ครับพุ่นคนขาวๆครับลังหนึ่งเพิ่น รอลุ่นครับมือแรงว่าสิมาย่ามอยู่ครับรอลุ่นมือแรงละ เดี๋ยวหาไม้ใส่ไปเรื่อยๆกันครับ นี่ไม้สอง ไม้สามครับอุ้ย หนูครับ อยู่วังกุ้งเทียบหนึ่งหมดละกันเขาบอกไปกินเบิดก่อน น้องเอ้ยมึง แต่ก็ห้อยมันแลนใหม่ๆอยู่เลยเหรอครับ คือ เบาใกล้อยู่ฟังผุดครับ อยู่คนละฟังใส่คนละฟัง พี่น้องเอ้ยมึง เป็นมุนๆเลยครับ อู้ นี่ครับห้อยมันแลน ไม้นี่แหละครับใส่ เดี๋ยวเบาลังใส่ก่อนครับ ไม้ง่ายไม้ง่ายครับ ครับอันนี้ไม้สี่ครับ ไม้สามใส่คนละหาหกหลังหมดครับ ไม้สี่ครับ เฮ้ยเป๊ะเต็มๆครับห้อยเขาใส่หลายผด จักอยู่บ่อยู่
ครับต้องหลังเถอะ
ครับว่าจะใส่ยาผู้ละหลังสองหลังกับเบาไก่ นี่ครับห้อย
แน่นบาดเว้ย
พี่เหล็กแหลกอยู่ห้อย เอาครับขอตัวใส่กลับก่อนนะครับจังมาลุ้นกัน ย่ำคืนมาสิมายามอยู่ โอ้ยทางนี้แม่เบาไก่แม่ห้อยเล็มใหม่ๆอยู่นี่แม่ อืม อู้นี่พี่น้องอู้ห้อยตีนหนูใหญ่ตัวนี้แม่
เด้อมันอยู่เด้ออยู่ได้อะฮอดเจ้าเด้อ
อืม เอาพี่น้องขอตัวใส่กลับก่อนครับสิคำล่ะ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนกลางคืนครับมายามบ่วงครับกับเบาไก่ขุดเบาไก่ย่างน้ำหนาว เลาะลุ่นกันครับสิมันบ่หมายแหลกเข้า หมายแหลกแล้วครับโอ้ยห้อยกินครับผักโบราณ
อุ้ยตัวอย่างงี้
นะ
เออ อืม
อืมห้อยกินครับมันกำลังออกมากิน
ตัวอย่างงี้เลย อุ้ย
คือโบราณวะ
อืม
มันหลากไปเลยวะ
เห็นหัวไหม
อืม พี่น้องมีมีลุ่นครับมีลุ่น เดี๋ยวใส่เงี้ยไม้ก่อน
ตัวงามมันเดียว
มันคือบรันมาขนาดใส่ยางมินโอ้ยอันนี้มันขำ มันขำ
เห็นหัวเลยเด้
มันขำครับครับพี่น้อง
มันหัวหัว
อืม พอใส่เงี้ยก่อนครับ ไม้แหลกผาดแล้วครับ
บอกห้อยมันเรียนยังไงอยู่
อืม
หัวไหม
ไม้แหลกผาดครับ
แม่เงี้ยก็ไปไม่เห็นหรอกเห็นเห็นหนอดังเลย
มันมากินเหยื่อแล้วครับบางหนึ่งครับมันบลัน มันกำลังจะออกมา
โอ้ ยามกันคักโพด
ไปรอไม้สองครับ ครับบัด โอ้ย ขากล่องก็แรงมาถือพี่น้องเอ้ยสั่นแน่เด้อ พยายามย่างสาๆแล้วครับ
เรียบร้อยเว้ย อุ้ยลองอยู่ว่าบ่อยู่ว่ะ
อืม ครับเบาหลังคือเก่าอยู่ครับ
อืม
คือเก่าทั้งสองเลยครับ
โอ้ยอย่า บ่อยู่
หมูบ่ใกล้ดีนะ
อืมนี่ดิอืม
โอ้ห้อยเกี่ยวอยู่นี่
นี่หลุด นี่หลุดว่ะ
เนี่ยห้อยมันเกี่ยวหญ้าอยู่
หลุดว่ะ เรียกว่าออกอยู่หลุด
มันเรียน โอ้ครับผ่าเดียวแล้วครับไม้สอง
อุ้ยอย่า
เอาลังใส่ไปสองลัง มันเรียนไปปองไหนมันคือบ่กินเหยื่อวะ
เดี๋ยวหนูมาเด้หนูมาเด้หนูมาเด้ข้างนอก
เนาะ โอ้ยนี่ดิมันเปิดหูเหรอ มันเปิดหูเหรอ นี่ดิมันมันกล้วยใหม่เลยพี่น้อง เปิดหูออกมาล่ะ ตะกี้มันอัดไว้
เดี๋ยวมาก็ว่าเรียบร้อยแล้วเว้ย
เราหลุ่นไม้สามครับไม้สองผาดในนี่ห้อยมันควัดไม่ไหมเลยครับพี่น้องนี่ พี่น้องไม้สามหลุ่นไปแล้วกันครับ บอกไก่ อยู่คือเก่าอยู่ครับ สิมันบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ มีดินพุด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 พออันบ่ คนกวนมันเนาะ หลังสองก็คือเก่าครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นบ่เนาะ ของเบาใกล้กันนิ่งนะ ต้องสิออกดึกๆวะหนู หนูคนกวนมันดุ เรานั่งเหลือสามหลังฟังคุณครับ อย่าลืมมองเหยียบกับเจ้าของสันดี กลับไปใส่ กลับ เรียบร้อยครับดึงแต้ม
โอ้เรียบร้อยเลยเขากลับแล้ว
ขอเก็บก่อนครับหนึ่งแต้มครับ
ออกออกมาพี่
เอาบอกใกล้ที่กล่องเลย หันมาอีกหันมา
ออก ออกปากหูบ่
มาครับ พอดีปล่อยมันก็ตายแล้ว ดูแบบนี้ มันดีจัดของ พี่น้อง นี่มันแต้มครับ
ยังอยู่
หลังสองเบาลัง มันเสียไปเลย
อยู่ข้างล่าง
อยู่อยู่คือเก่าครับ
พวกกลางว่ายางหูยางมัน ยางครับ
น้องนี่เสียเป็นแป้นเลยครับ
หูยางครับ
ครับล่อรุ่นไหม ซีเนาะ เอาหนูหาย ซีครับ ไม้ซีเบาเบาใกล้พนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะอยู่อู้เบาใกล้ โอ้เบาใกล้เหรียญของหนักเลยวะ
ตายยัง
ใต้ล่ะ
ตายบ่
โอ้ครับพี่น้อง
โอ้ตายแล้วครับเรียบร้อยเลย
เบาใกล้เพิ่นได้ โอ้ตกใหญ่เลยวะ อีติดแต่หัวคำเพิ่นวะเนี่ย
โอ้ถึงว่าคำมันวะนี่เสียงเลย
อืม
โอ้หนูเรียนมาได้บุญดีๆวะ
มึงพี่น้องมึง เบาลังไหนตัวหน่อยๆนึงเบาใกล้ผลิตของใหญ่เลยวะ
มาแนวใดนี่
นะแน่นอนนะวะ
เกือบวันนึง
แต่คนละเตรียมนะครับแต่เบาลังเน็ตหน่อย
เกือบบ่ได้กินครับวันนึงนี่
หมาเลียนผ่านกลับอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งของเบาลังมันนี่อยู่นี่นี่ โอ้ยบลันสำพี่น้องเลย อยู่ซื่ออยู่ มีตัวเดียวนี่บ่ เดี๋ยวเบาใกล้เป็นพุทธครับเดี๋ยวส้มลังต่อไปของเบาลังมันอยู่ไสเนาะเหยียบกับของซะละ อยู่ไสล่ะ ใส่กับก็บ่ได้ไม้ไว้เลยครับพี่น้องเลย ตัวนกแคบซะล่ะ โอ้ยอยู่คือเก่าอยู่ครับ เออ เอาใกล้กับมันแล้วครับ รอรุ่นไม้หนาครับ อีกไม้หนึ่งครับ ไม้ใหม่ตัวนี้มีแต่ไม้กล้องใหม่ จะถือว่าถือหรอครับ อุ้ยยังอยู่คือเก่าอยู่ครับกับ จักหนูมันเรียนยังไงดอกมีแต่ใหม่ นี่ก็อยู่คือเก่าอยู่ครับ
รอรอรอ
นะครับรอรุ่นไม้ไหมครับ ไม้ต่อไป ไม้หนึ่งครับพี่น้อง ไม้นี่ใส่ไว้หลังหนึ่ง นี่คือว่าดอก นี่ของหูเนาะ ยังเหลือคือเก่าครับเนี่ย อืม ไม้ไกลๆกันครับ
เรียนของนี้อย่าง เออว่างว่าง เออขึ้นมาใหม่นี่
นี่อ้วนมันควัดใหม่ๆ
ว่าทำไมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตัว
ครับ ตอนหลังอยู่ใต้นี่กำลัง
เดี๋ยวตัว
ครับมันเหลือหลาย
เรียนไปอยู่
เดี๋ยวขอตัวไปครับรอรุ่นไม้ใหม่นะครับ ไปไกลๆกันละมาไกลๆกัน สั่นเลยด้วยครับมัน ขาตั้งกล่องมันบ่มี มันใส่ใส่หน่อย มันคือเก่าอยู่ครับ ถือเบาๆกัน เราลุ่นไม้ไหมครับ เตรียมนึงครับพี่น้อง นี่แต่หนูหน่อยเลยพี่น้องเลย มันแต่หนูหน่อย ได้สองเตรียมแล้วครับ เดี๋ยวกำลังครบปุ๊บก่อน กำลังสุดท้ายพี่น้อง ถือว่าถือครับ ห้อยเก่าเขา บ่ถือครับพี่น้องมึงไป ครับบอกครับ นี่นั่งครับ ดูอยู่คุณ สองเตี่ยมครับไม่เด่นหน่อย บ่ถือครับ หน่อยเห็นบ่ ครับกำลังหลัก นี่เป็นอย่างนี้ดี ครับ วันนี้กันเนาะครับ มื้อเช้าผมเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องยามเช้าครับ พามาย่ำบ่วงแล้วครับนี่นี่ได้เช้าแล้ว เราใกล้ครับนี่
ครับผม เราซอครับนี่
ครับ
บ้านมาครับนี่บ้านมาครับ
เราลุ้นกันครับ
หนาวหนาวครับนี่
บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เย็นแห้ง ไม้แรกเอา โอ้ยบอลันกับกินจนเบิดอุ้ย
จังหวะ
โอ้ยมัน
เงียนเลย ออกเร็ว
นี่ออกอยู่มันดึงกลับเข้าไปเลย
เงียนเข้าไปบ่
นี่ยะ
กินสลาดเลยเว้ย
หมอมันไล่มันไล่มันเข่าบักอย่างเหี้ยง
นั่นนั่นก็ร้อน
เออ อุ้ย บึงยะว่ามันกินเข้าไปทางไหนพี่น้อง มันก็สิกินสลัดเนี่ย
เลย
ไม่ลูกมันบอกว่า
ต้องงามอยู่เลย
ลูกมันก็สิลากกลับเข้าไปทางไหนเดี๋ยววะ
ต้องงามอยู่ต้นนี้หนอกหัวมัน
มึงว่ามันลากกลับเข้าไป มันก็สิสลัดเนี่ย โอ้พี่น้องเปล่าไม้แหลกครับ ไม้สองพี่น้อง ลุ้นกันมึงครับที่ได้บ่ไม้นี่
รอเรียน
อุ้ยลันครับพี่น้อง ลันหักบอยู่ครับ
อันนี้ก็ส่วนจนสุดจนสุดสุด
ลันบอยู่ครับพี่น้องหลังนี่
หูว่า หูว่านั่งเก่าเลย
อือหือ เจ็บขิงแล้วหนูตัวนี้ หลังสองกับบ่ถือครับนี่ไม้สอง
เออออกไปอยู่นี่ หมุนประตูหลังเลย โอ้ย เรียนอะไรของมันวะ
เอ้ยบ่าวไก่กับบ่ได้ไม้นี่ อุ้ยลั่นมาอยู่พี่น้องเบิ่งมุนหมดเลย
ถึงมินบ่
อืม
นี่ก็ออกออกอยู่เลย มันเรียนออกไปอยู่ เรื่องมันบอกหมด
ไม้ซองกับผาดครับบ่าวไก่กับผาดคือกัน
รอครับรอ รออะไรไหมเหลืออะไรไหมครับ
ไปรอลุ้นกันไม้ต่อไปครับ น้องไม้สามครับไม้สาม มีอยู่บ่าวไก่นะบุญ หลังนี่ก็บ่ลั่นครับ หลังนี่ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย คนกวนมันดุ อืม
โอ้ยต่างกันมากเลยนะมันดี นี่เลย
ข้าวของยางเปียก
นี่คือตัวเรียนสีเนี่ย
เรียบร้อยพี่น้อง เรียบโอ้ยสองตัวพร้อมกันพี่น้องเอ้ย เป็นยังไง <laughs> ความเพียนนี่แหละครับ
สองหัวหมูเดียวบ่วะ
มันครับมัน
โอ้ยังบ่ตายอยู่ยัง
เช้านี้
ของหมูเจ้า
อ้าวสองพร้อมกันพี่น้อง
โอ้ปลาหูมันออกมันดีแล้วว่าเครื่องมันเรียนหรอกกองพุ่น
โอ้ยมันจะหลุนเดียวกันลูกมันครับ หลังนี้ครับพี่น้อง โอ้หลังนี้เหงื่อเบิด
มันหนีแล้วนี่
อุ้ยมันเดือกกลับมาอีกเหรอ
อ๋อ
โอ้หนูสลัดพี่น้อง
โอ้ย
ประสบการณ์เทื่อแรกครับพี่น้อง รอหลุนมาแล้วกันครับไม้ไม้ กันไม้ ไม้หนึ่งครับนี่ เอาไก่มันก็ได้หนูใหญ่อยู่ไม้นี่แล้วเมื่อคืน คือว่า
ปลาโอ้ป่วยเลย
แสดงว่าเหลือแต่ เจ้ ของเบาลังกับเหลือคือเก่าอยู่ครับ ใกล้สิกิน
บ่ทูนบ่ทูนเอ้ย้
โอ หลังหนึ่งครับ
บ่นะเจ้า
เอาลังใส่ไปใส่บุญ ไหนเนาะยังเหยียบกับอยู่ของซะเนาะ ทางปีละคือ ไอ้นี่ครับบัดนี้ โอ้ยสั่นเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ พักกล่องบ่มี โอ้ยคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยหนูกับไม่ไม่อยู่เลยครับ แต่ว่ายันแต่คนกวนหลาย ไม้หนึ่งครับต่อนะครับไม้ บ่ใกล้ใส่ไว้จากหลังมั้ง
เรียบร้อยแล้ว
อืม นี่กับบ่ถือกับหลังนี่ อืม
เอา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 ฮัดเดียว
เงยอยู่บ่
เจ้าอยู่กัน
อืมบอกใกล้ว่าฮัดเอวแล้วครับคุณ โอ้โห
ฮัดเดียวครับฮัดเดียว
เอา มาแล้วครับบอกใกล้ก็ได้หนึ่งแต้ม เอาครับ นี่ก็อยู่ครับ นี่ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง
ห่วงเงี้ยก็หนู ห่วงเงี้ยก็หนู
หนึ่งแต้มครับของบอกไก่
จัดการครับ
ขอเก็บก่อนนะครับ รุ่นไม้ต่อไปครับนี่ของผม พี่น้องอีกไม้หนึ่งครับ อีกหนึ่งไม้ โอ้ย กินทำจนเบิดเลยพี่น้องบ่ลัน ว่ามันมานั่งกินเลยอ่ะพี่น้อง อุ้ยบ่ลันว่ะ
เรียนอยู่นี่
นี่โอ้พี่น้องควัดออกมาใหม่ๆเลย พี่ตัวนี้ก็เปิดใหม่ อุ้ย หนูหน่อยต้นอยู่นี่นี่
ดีดีละครับ
โอ้ใกล้ก็ดีดีแล้วมันบ่ถือว่าซั่น โอ้ย เฮ้ย ผาดผาดผาด
มันก็เบิดแล้ว
ห้อยควัดออกมาใหม่อยู่
อยู่ล่าง
บ่หลังหลังเหลือจากหลังเหลือสามหลังบ่ เอ้ย ใช่ไว้ ทั้งเมื่อคืนถือกอยู่นี่ เอ้าเรียบร้อยครับ
ออกมาอีกแล้ว โอ้รุ่นเดียวเลยวะ
สี่แต้มพี่น้องสี่แต้ม
นี่รุ่นเดียวเลย
ขอเก็บไว้ครับสี่แต้มแล้ว
มันออกมาห้วยมันเรียนนะว่าแม่นเนาะ
ไปหนึ่งครับพี่น้อง ใช่ละ โอ้ยยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับใส่ไว้ในต่ออีก สองหลังคือหลังเดียวอันจำบ่ผิด ว่าไหนใส่หลังเดียวครับ อยู่คือเก่าอยู่ พี่น้องสงสัยเขาว่ากินเบิดเลยล่ะ เอาละครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็ได้ย่ำบ่วงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิไปล้อมร่วมยอดอยู่เฮือนให้เบิ่งเด้อครับ ครับบัดนี้ก็ได้มาฮอดบ้านแล้วครับ ได้ร่วมยอดให้เบิ่งครับเบ้าใกล้ก็ได้มือขึ้นตัวหนึ่งผมได้สอง มือเสาเบ้าใกล้ก็ได้ตัวหนึ่งผมก็ได้สี่ หนูหนูทองไล่บ่ได้ แต่หนูหน่อย ครับ ยอดร่วมครับ เอ้ยทั้งหมดแปดโต้ครับ ร่วมกับเบาใกล้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราใกล้ครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ส่องทีมงานสายขาวสกินเกียงก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับบัดนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ